สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีครับน้ามนต์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะน้ำมนต์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ได้ยินว่าน้ำมนต์นี่ขอว่าสั่นขอกับเจ้าที่เจ้าทางว่าสั่นละฝันว่าสั่นฝันมือใดน้ำมนต์
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
ฝันเมื่อคืนนี่เมื่อคืนวันศีลนี่เนาะ
แม่น จ้ะ
อืม ฝันจังไดนอ
ฝันว่าช้างใหญ่เพิ่นย่างเข้ามาบ้านน่ะช้างตัวบักใหญ่เนาะเพิ่นสิมาถืบเพิ่นสิมากระทืบท้ายรถห่วยว่าเอ้อก็เลยเอิ้นไอ้เอฟว่าไอ้เอฟไอ้เอฟช้างมากระทืบสิมากระทืบท้ายรถว่าซั่นเอาเพิ่นเอาตีนหน้าเพิ่นสิกระทืบ
อืม อืม
สิกระทืบท้ายรถก็เลยเอฟก็เลยว่าไล่ไปไล่ไปไล่ไปยังไงล่ะลงมาแล้วแบบเป็นคนผู้บักใหญ่
อุ๊ยคือสร้างว่าแท้
คนผู้บักใหญ่หนึ่งมายืนจึงเพิงสิขอนั่งท้ายรถซื่อๆบ่ได้กระทืบดอกเพิ่นว่า
อุ๊ย ค่ะ
จั่งใดคือสิว่านั่งท้ายรถจักสิว่ามันคนหรือสิว่ามันผีหรือสิว่าแม่นเจ้าที่ก็บ่ฮู้
อุ๊ย
เพิ่นร่างใหญ่คือมึกเพิ่นก็นั่งท้ายรถท้ายรถก็ต่ำลงบาด
อืม
ท้ายรถนั่นต่ำลง
ค่ะ
ห่วย จั่งใดจั่งว่าหน้าเงิ้งเถอเหลอขึ้นบาดนี้ก็เลยว่าอู้ยอย่านั่งคักหลายอันท้ายมันเงิ้งขึ้นแล้วหน้ามันเงิ้งขึ้นแล้วก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
อยากได้เลขก็ซื้อเอาติล่ะทะเบียนรถเจ้าของอย่าไปหาซื้อตัวอื่นว่าซั้น
โอ้วางสั่นเลย
แม่น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายดำขมึก
โอ้ยสร้าง
ให้เฒ่าก็บ่เฒ่าให้ ให้เป็นหนุ่มก็บ่เป็นหนุ่มวัยกลางคนน่ะนะ
อืมแต่ว่าเห็นดำเลยแม่นบ่
เห็นดำคลึบมาเลยโอ้ยยังวะจนอยาก ก็เลยบอกมันว่าคันคันว่าสิให้เลขอีหลีก็สิให้ตัวใดล่ะก็เลขท้ายรถเจ้าของนี่ก็ซื้อเป็นหยังขึ้นลงเพิ่นว่า
อ
อืมื
ม
เพิ่นบอกจังซี่เลย
ค่ะ
แม่น
อืม
ป้ายทะเบียนรถ
มันจั่งใดต่อบัดนี้ในความฝัน
ห่วยก็บอกว่าอันมันสิออกแท้อยู่บ่อยู่ท้ายรถซื้อกลับไปกลับมาซื้อขึ้นซื้อลงเอาแต่เลขรถเจ้าของไปซื้อหยังล่ะตัวอื่นนั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
เพิ่นบ่ให้ซื้อตัวอื่นเพิ่นให้ซื้อแต่ในท้ายรถเจ้าของนั่น
้
อืม
อืม
ให้ซื้อตัวนี้ในท้ายรถนี่ละ
แม่ แม่น
ในความฝันนี่ น้ำมนต์เห็นช้างนี่ย่างเข้ามาจักโต
ตัวเดียว
ช้างตัวเดียว แต่ว่าโตใหญ่
แม่น ตัวใหญ่
โอ้
พอห้องบอกเพิ่นว่าอันโอ้ยจั่งใดจึงจะมากระทืบรถเด้อเพิ่นเพิ่นก็วูบลงไปเป็นคนคนหุ่นบักใหญ่
โอ้ แบบว่ากลายร่างเป็นคนเลย
แม่น
โตดำคึกมึกเลย
แม่นจ้ะ
นั่งนั่งนั่งลงใส่ท้ายรถเลยบ่คะ
เพิ่นเปิดฝาท้ายลงเพิ่นก็นั่งรถก็เงิ้งหน้าเพ้อเว้อทางท้ายก็ยวบลง
โอ้
ซื้อเลขท้ายมันแหล้ว
อืม เลขทะเบียนรถบัดนี้
สี่เก้าหนึ่งแปดแหล้ว
สี่เก้าหนึ่งแปดค่ะ
บ้านเลขที่บ้านนี้
เลขทะเบียนรถของน้ำมนต์ค่ะ
บ้านเลขที่น้ำมนต์
บ้านเลขที่หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
บ้านเลขที่หนึ่งห้าแปด
แม่น
ส่วนมากน้ำมนต์นี่สิฝันเกี่ยวแต่กับ รถ
กับรถแม่นจ้ะ
เจ้าของเนาะ
จ้ะ
เหมือนคล้ายๆกับว่า วนเวียนอยู่แต่กับรถแล้วก็กลับบ้าน
นี่ล่ะ แม่น
เพราะว่าเห็น น้ำมนต์ฝันหลายรอบแล้วค่ะ เกี่ยวแต่กับรถเจ้าของแล้วก็ออกพร้อมเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกดูพร้อมค่ะท่านผู้ชม ออก สมมติว่า คืองวดนี้บ่เข้างวดหน้ามาเข้า
แม่น
ค่ะ ลืมเอาเลขเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา มาให้เบิ่งค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขน้ำมนต์เข้าเลขน้ำมนต์เข้าแต่ว่าบ่ได้เอาแฟ้มมานำเนาะค่ะบ่ได้เอาแฟ้มมานำเลยบ่ได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเพราะว่างวดที่ผ่านมาน้ำมนต์ให้เลขทะเบียนรถเนาะ
จ้ะ
ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถคันนี้ละเพิ่นว่าเลขกับเข้าก็คือ แต่ว่าต้องตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะหมุนเอาในหันเพราะว่าทะเบียนรถเพิ่นสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ
แม่นตัดกลับหมุนเอาจ้ะ แม่น
สี่เก้าหนึ่งแปดเลขออกสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขออกสี่หนึ่งเลขเขามาตามเพิ่นคลิปเดียวเนาะค่ะความฝันเดียวค่ะงวดที่ผ่านมาเลขกับเขาค่ะแล้วก็เขาดูเขาบ่อยพร้อมน้ำมนต์นี่
คลิปเดียว ค่ะ
เขางวดเว้นงวดบางเทื่อกะสองงวดติดต่อกันบางเทื่อกะสามงวดติดต่อกันค่ะท่านผู้ชมถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะหลังงวดนี่ก็ลองตามน้ำมนต์เบิงอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นกับเขาหลังงวดนี้มาฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถอีกกะบ่แน่เนาะค่ะในทะเบียนรถอาจสิมาอีกเนาะค่ะน้ำมนต์ค่ะ
จ้ะ แม่นแม่นจ้ะ ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ซื้อขึ้นซื้อลงตัดกับหมุนเอาค่ะจับใส่ในซีโตนี่ล่ะค่ะเพราะว่าได้ฝันคัก
แม่นจ้ะ ค่ะ ฝันคักแหล้วฝันว่าช้างตัวบักใหญ่ขี่ย่างเข้ามาบ้านบ่เลขที่บ้านก็เลขรถนี่แหละ
อืม สร้างก็น้ำเก่าอยู่แล้ว
แม่น
ถ้าผู้ใดฝันเห็นสร้างน้ำเก่าอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ ถ้าตีจากความฝันก็สิเก้าหนึ่งเนาะสร้างตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
ก็สิเข้ากับป้ายทะเบียนรถพอดีสี่
ค่ะ
แม่น
บ่เก่าหนึ่งกับเก่าสี่เพราะว่าสร้างสี่ขา
เก้าหนึ่ง ครับ
แม่นจ้ะ
ค่ะทะเบียนรถกับเขาอุ้ยว่ามาค้นค้นแขนลูก
อืมคนเขียนสาวหนิงลุกอีก
ค่ะ
มันก็ฝันอีหลีเนาะมันบ่ได้ฝันเล่น
แล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะเพราะว่า
อืม
แม่นจริงเลยเดะ
เพราะว่าเพิ่นเวลาเพิ่นฝันแบบจังๆคักๆนี่มันมักเข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าแอดก็มาตามเพิ่นบ่อยเนาะค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
น้ำมนต์ค่ะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะผู้ใดเคยตามน้ำมนต์สิหูเนาะค่ะผู้ใดเคยมีโชคกับน้ำมนต์ก็สิหูค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะในงวดนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังอีกขอให้เข้าอีกเนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอให้มีโชคใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้ำมนต์ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเมื่อคืนล่าสุดเพิ่นว่าค่ะฝันว่ามีช้างใหญ่เพิ่นว่าย่างมาเพิ่นว่าย่างมาตัวเดียวเพิ่นว่าย่างละลู่ลู่ลู่เขามาในบ้านเพิ่นเพิ่นว่าค่ะเขามาแล้วเล็งใส่กับรถกระบะเลยเพิ่นว่าค่ะสิเหยียบรถกระบะของน้ำมนต์เนาะค่ะน้ำมนต์นี่ก็เลยฮ้องขึ้นเนาะค่ะบอกผัวเพิ่นเนาะค่ะว่าให้ออกไปไล่ช้างหนีว่าซั่นช้างสิเหยียบรถเพิ่นว่าค่ะบ่อยตะเว้าแล้วน้ำมนต์ก็แล่นออกมาจากในบ้านเนาะค่ะพอออกมาแล้ว ช้างจังใดจังกายหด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 ลงเพิ่นว่าค่ะกายล่างเนาะค่ะย่อย่อย่อลงมาเป็นคนเพิ่นว่าค่ะคนก็เป็นคนโตบักใหญ่ ดำคึกมึกเพิ่นว่าค่ะเป็นผู้ชายเพิ่นว่าค่ะ มาเอากระบะถ่ายลงเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็นั่งเพิ่นว่าบ่วยแต่นั่งลงแล้ว ล้อหน้าเพิ่นว่ารถทั้งหน้านี่ หงายขึ้นเพิ่นว่าค่ะยกขึ้นเลยเพิ่นว่าทั้งท้ายนี่ยุบลงเลยเพิ่นว่าหน้าเงิ้งปางงางเพิ่นว่าค่ะ น้ำมนต์เพิ่นก็เลยว่าเป็นหยังจังมาเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะว่าให้ผู้ชายผู้นั้นเนาะค่ะผู้ชายผู้นั้นก็เลยเว้าขึ้นว่า ไปหาซื้อทางอื่นเฮ็ดหยังว่าซั่นเลขนั่นว่าซั่น โชคลาภน่ะมันอยู่กับรถเจ้าของเพิ่นว่าค่ะให้ซื้อเอาเป็นหยังทะเบียนนี่ ตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าในสี่ตัวนี่ละเพิ่นว่ามันสิออกในนี่ละเพิ่นว่าค่ะบอกน้ำมนต์เนาะค่ะน้ำมนต์เพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขก็คือสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถกระบะของน้ำมนต์เองค่ะ หนึ่งห้าแปดนี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ที่น้ำมนต์อยู่ที่สร้างใหญ่ย่างเข้ามาเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ น้ำมนต์นี่งวดว่าหันกับเขาค่ะเลขเพิ่นให้ทะเบียนรถมา ตัวเก่านี่ละเพิ่นให้มาแต่ว่าเลขออกสี่หนึ่งเนาะค่ะถ้าผู้ใดหมุนเอาก็สิได้ค่ะแล้วงวดนี้มาฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถอีกเพิ่นว่าค่ะโชคใหญ่อาจสิอยู่ในนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ